สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ในศาสนาที่ทุกท่านนับถือนะคะ โปรดอำนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เป็นปีมอม้าคึกคักสำหรับทุกท่านนะคะ ขอให้สามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ เพื่อไปเจอสิ่งดีๆ ขอให้เป็นปีม้ายูนิคอร์นสำหรับทุกท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จสมปรารถนา ทั้งด้านหน้าที่การงาน ครอบครัว และสิ่งที่ตั้งเป้าไว้ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะ
ครับขอเป็นอีกปีนะครับที่ทุกคนจะมีความสุขนะครับกับภารกิจต่างๆนะครับของวิทยาเขตกาญจนบุรี แล้วก็มีความปลอดภัย มีความแข็งแรงทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ <coughs> ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ผมขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลให้บุคลากรของวิทยาเขตกาญจนบุรีและครอบครัว มีแต่ความสุขนะครับประสบแต่ความสำเร็จ ในทุกสิ่งทุกประการที่คาดหวังที่นึกไว้ก็ขอให้สำเร็จทุกประการครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ มี work life balance ที่ดี ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับชาว MUKA ทุกๆท่านนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขมากๆนะครับคิดอะไรก็ให้สมปรารถนานะครับแล้วก็มีครอบครัวที่น่ารักน่ารักนะครับแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีๆนะครับทุกคนขอให้มีความสุขเยอะๆนะครับสวัสดีครับ